ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า DJI OM5 ไม้กันสั่นตัวใหม่ของ DJI สำหรับสายสมาร์ทโฟนนะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Active Track 4.0 นะครับ ซึ่งพัฒนาต่อยอดจากตัว Active Track 3.0 ซึ่งจะทำให้การตรวจจับและติดตามได้รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอ DJI OM5 ยังสามารถยืดทำเป็นไม้เซลฟี่ได้ Shot Guide Template ฟังก์ชันใหม่ของ DJI OM5 ให้การสร้างสรรค์วิดีโอของคุณเป็นเรื่องง่ายในทุกที่ทุกเวลา มีให้คุณนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างง่ายดาย ส่วนการตั้งค่าจะมีโหมด ติดตาม ล็อกก้ม FPV และ Spin Shot และในโหมดกีฬาจะทำให้การแพนมีความเร็วสูง สามารถปรับความเร็วในการซูมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ และยังสามารถปรับความเร็วของก้านควบคุมได้ถึง 3 ระดับนะครับ ซึ่งในโหมดของ DJI OM5 ก็จะมีดังนี้นะครับ Hyperlapse Timelapse Dynamic Zoom Slow Motion วิดีโอ ภาพถ่าย พาโนรามา โหมดกลางคืน วิดีโอ HDR วิดีโอ bokeh และในส่วนของโหมด Story นะครับ ซึ่งจะทำให้การสร้างสรรค์วิดีโอของคุณเป็นเรื่องง่าย